เอาละครับ สวัสดีเราผู้ชมที่โคตรจะข้าววี่และซ้ำกันเดินนะครับ อยู่กับผม Fubukimaru คนดีคนเดิมไม่เหินอีกเช่นเคยแล้วก็อยู่กันในเกม Left four Dead สอง ว้าเฮ้ยโอเควันนี้เราอยู่กับ ม่อนมาชิโร่นะครับ แล้วก็ พี เค ปอน แล้วก็ มาร์คอิมเปรใครยิงหัวกูชิบหาย
<laughs>
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรงนี้ครับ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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
สวัสดีครับ
โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กันในโหมด Mutation ที่มีชื่อว่า One Slot Wonder เนี่ยครับ เป็นโหมดเกี่ยวกับยังไงครับ คุณ พี เค ครับ
อ๋อ One Slot Wonder นะครับผมเป็นโหมดที่เราหยิบไอเทมได้แค่หนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับผมอย่างเช่นผมจะหยิบกีตาร์ตัวนี้ แต่ผมจะหยิบปืน กีตาร์ผมก็จะเด้งนะครับผม มันจะเป็นประมาณนี้
อารมณ์เหมือนผู้ไม่ถูกเลือก
ลองเลย
เราได้ เรียงโรกันไปที่เรียบร้อยครับ ใครถืออะไรบ้างอะไรยังไงนะ ปืนยาวใครถือนะ chapter แรก
ผมครับผม
ปืนไอ้แล้วก็พวก melee operator ใช่ปะ
ใช่ครับ
ส่วนผมจะได้เป็นถือพวกระเบิดนู่นนี่นั่น
Secondary
แต่ว่า chapter แรกมันยังไม่มี เพราะฉะนั้นผมจะถืออะไรก็ได้ ตอนนี้ไปก่อน ถือนี่แหละ แล้วก็หมอตำแหน่งสุดท้ายปอนพีเค อัพช่วง
ครับผม เปปทีนครับอยากเป็นหมอ
<laughs> โอเค ลุยปะ
ไปเลย
Let's go เอาเราพวกอะไรต่อ
เอ้า
มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ
โอ้
molotov พอดีเลย
เริ่มต้นได้ดี
เริ่มต้นได้สวย
นี่เลยประตูนี้เลย
อึ๊บ
มาแล้ว
ออกเลยนี่โชกุนอยู่นี่
เล่นบนตึกเล่นบนตึกไปเล่นบนตึก
ถอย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 
เล่นบนตึกไปเล่นบนตึก เล่นบนตึกเล่นบนตึก
ไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว
อู้เด้ง
เออ
ตายยังไอสัตว์ตายยัง
โอ้โห โอ้ยโอ้ยมันยิงโดนผมเมื่อกี้
ตายยัง
ผมนี่แหละยิงสิบหก damage โคตรเจ็บโคตรคันโคตรตาย
น่าอยู่ข้างหลังวะ
เออพิว ยิ้ม พิว อุ้ย
ไม่เอาครับไม่แคร์
Spitter Spitter
เออ โอ้ย
นี่แน่
ไม่เอาก็เอาเอง
ผมมีอีโก้พอวะ
ไม่เอาก็ไม่ต้องเอาเออ
ด้วย
ใครถาม
ไม่แคร์พอใช้แป้งโยคี
เย้
เทนเทน เทนเคน
มีเข็มฉีดตูดตรงนี้ครับ
พี เค พีเคเพนคิลเลอร์
คุณหมอ
เห็น
เดี๋ยวหอดอยู่ไหนอะ
ใครจะเอาไหม
หอดอยู่ไหน จะปาไปบอม
อยู่ในใจเธอ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง บะไฮบะไฮบะไฮอัดบะไฮอัดโย
อืม อะไร อะไร แป๊บหนึ่ง อ้าว ตายซะแล้วไอ้เหี้ย
อ้าว
อือ นี่นะในนี้มีบายบอม พอดีเลย
ว้าย หนีนะ
ไปไปไป
อุ้ยเยโด
เออ มีรีสกีไปเลย
อื้อ
โอ้
เกะกะเอ้ย เกะกะ เกะกะ
อือ โอ้โฮเดินมาสวน
อ๋อ หมอใจเย็นหมอ
โดนฮิวโดน
ผมยังเขียวอยู่
เออ เติมเปล่าล่ะไอ้หนู
<laughs>
เติมเปล่าไอ้หนู
ใจเย็นครับใจเย็นอ้าย
หน้า หน้าเยิ้ม ๆ อย่างงี้เนี่ย น่าจะเติมมาเยอะแล้วนะ
เดี๋ยวผมเติมให้
เออ
เติมคอมมอน
ไม่เอา ของปลอม โอ้ สุดยอดเลย หางาน
เว้ยเหี้ย
เดี๋ยวผมเติมให้
นี่ไงหา หางานให้หมอ เหี้ย
ผมด้วย
อือ อือ มี มีของปา มีของปา มี Pipe Bomb อยู่นี่
เดี๋ยวนะ
มี Pipe Bomb อยู่นี่ ฮัลโหล
เยอะๆเลยพี่น้องเยอะๆเลยโอ้ย
เออโอ้ยเข้ามากันเข้ามากัน
โอ้โฮ โอ้โฮกู Medkit ตี Medkit ตี แต่พัว
อืม
อุ๊ย ระเบิด <chuckles>
อืม
เบลิด เบลิดใครวะ
ไม่ชักเกอร์
ฮึบ
ชักกี้อ้า
ในนี้มี Molotov อันหนึ่ง อ้าว
ไอ้ปลาโมโลทอฟ
เออหมอหมอผมเริ่มเดินช้าแล้วหมอ
อือ ความอบอุ่น อือ เดินฝ่าไปเลย
ไปอุ้ย
อือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอาวะ
มือปืนคนนี้นี่ระดับเอ่อผู้เล่นออสตานะครับ
อืมตบหน้าให้
ศูนย์หมดศูนย์หมดตีโพสตีโพส
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ท้ายหน่อย
อือ T-Pose
อะไรหน่อยอะไรวะทำไมไม่ฆ่า
กระสุนหมดเหรอ
<laughs>
อืม
<chuckles> เหี้ยเอ๊ย
หนักจะนอน
อ่ารอบนี้ใครเป็นอันนี้นะ ปืนยาว
ฉันเองแหละ
ปืนไอ้มิลี
ผม
โทเบิลก็โทเบิลก็มาร์คส่วนกูเป็นหมอ
ผมโมโรตอฟ
ไป เลยทุกคนทุกคนจะมีหมอคนนี้อยู่เคียงข้าง
Let's go หมอนำหมอนำหมอมียาหมอนำได้
อุ้ย
หมอนำหมอนำ
หมออยู่หมออยู่ใกล้ใครไม่ได้เลยอยู่ใกล้ใครนี่จะหิวตลอดเลย
<laughs>
นั่นแหละเพราะฉะนั้นต้องนำจะได้โฉบได้
เออคุณม่อนครับมือปืนคนนี้นี่ไว้ใจได้ป่ะ
นะ
มือปืนคนเนี้ย
ประมาณ ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เอายี่สิบเปอร์เซ็นต์เองเหรอ
จะได้ไม่ได้ไม่รู้ได้กูได้ยินเสียงวิทย์อะ
โอ้นี่ไงผมโดนแล้วผมโดนผมโดนผมโดน
เปิดก่อนเลย <chuckles>
ผมโดนเฟรนลี่ไฟ
วิทย์วิทย์ อยู่ไหนไม่รู้แต่กูได้ยินเสียง
นี่ไงนี่ไงหลังรถ
มือปืนจัดจัดดิวิสกี้เนี่ย
ไปไหน ปืนหลังรถเขียวเนี่ยมีปืนปืน
มือปืนฮันเตอร์
เอ
เออ้
ย
เฮ้ย มีของ มี มี Pipe Bomb อยู่นี่ เดินไปหลังรถ เดิน เดินไปหน้ารถ
ปลาเล่นนะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยมือปืนช่วยผมด้วยมือปืนโอ้โห
โอ้
โอ้เดินฝ่าตัวพอดีเรียบร้อยเอาไปเต็ม
อู้จัดอะไรเกือบเหยียบเกือบเหยียบเกือบเหยียบ
อุ้มโอวะ
มือปืนยิง Boomer ให้หน่อย มือปืน
มีเบอร์เซิร์ฟผมโดน Boomer กระโดด
โอ้ย เรียบร้อย
โอ้ตาเขียว
ๆเย้ย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จริงๆคุณม่อนผมเชื่อ
เอ้าเจออะไรใช่ไหม
ไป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 
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มาดิสัตว์เป็นหมอกูก็มีอาวุธอะไอ้เหี้ยมึงมาดิ
ไว้ใจได้นะ
อืม อืม
โมโลทอฟกู
สิบเปอร์เซ็นต์นี่ไว้ใจได้แต่
เอา
โมโลทอฟหาย
เปอร์เซ็นต์นี่ไม่ได้
เอา
โมโลทอฟ
อหย่างวะ
เฮ้ย
โมโลทอฟกูไปไหนไม่รู้ฮัลโหล
โมโลทอฟหาย
เฮ้ยเฮ้ยแผนเปิดแผนเปิด
What แทงมาไอ้เหี้ยรอบนี้กูไม่บ่นนะ
ยายายา
ใครก็ได้รอดหน่อย
อุ้ยชิบหายแล้วหมอ หมอโดนแทงต่อ
ผมทีโพสแต่ผม เอ่อ
ไปช่วย Berserk ด้วย Berserk จะล้มแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิวไปแล้ว
งงดิงงดิงงดิไม่ทีโพสก็โหดได้เออ
หมอหมอช่วยหน่อยหมอ
โอ้กูโดน
ไปไหนแล้วมันอะ
เออ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหโดดรับ
ช่วยมือปืนห้ามล้มมือปืน
รอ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 
เออ
เออเหลือเฮียเลยล่ะโหล
เรียบร้อยครับ
จุกๆเลยพี่น้อง
หมอกับคนปลาของกูทำอะไรวะเนี่ย
<laughs>
หมอ
เย้ย เดินหายาให้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไอ้ ลืม
หมอ
เดินหายาให้โดบก่อน ไหนวะ
โอเค
หมอน่าจะช็อปแทงนะหมอต้องสอง damage นะ
ถูกสอง damage
มีนะโมเดล
พอดีมือกูว่างมากเลยตอนนี้มีอะไรให้กูถือสักนิดสักหน่อยไหมเนี่ย นี่ไงมันคิดเจอแล้ว
นะเมคิดในห้องน้ำพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
ได้แล้ว
ไอเดี๋ยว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 
ได้แล้วได้ ยาสอบ
มึงจะหิวไหมมาก
หิวให้ดิ
อยู่เลยก็ได้ ไม่มีอีโก้
ไม่มีอีโก้ด้วย
พี่อันพี่
ดีมากใหญ่โก้เยอะ
พี่อันพี่
ไอ chapter แรกคืออะไร
เอา
ฮะ
ไม่มีอีโก้
นี่ไปก็ได้เอานี่ไปก็ได้เอาถังนี่ไป
เฮ้ยเฮ้ยตะไน
<laughs>
มือปืนครับมือปืน
เอาที่เอาที่
เออผมได้ผมได้ลูกซองสเปซแล้ว
มิทเทอรี่อ่ะมิทเทอรี่ไรเฟิลอีเลเว่นอ่ะ
โอ้ตรงนู้นมีโมโรตอฟด้วย
ให้เตรียมของกัน
พร้อมเปล่า
พร้อมพร้อมพร้อมถ้ามันจำเป็น
งัดแม่งเลยสัตว์
ไปเลยของปลาโดดโดดถีบมาดิ
อืม
ผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาแล้ว
นี่ มอนบุต
อุ้ยฮ่ามาดิมาดิสัตว์ อืมอืม
ปาไปเลย
อี หาเจอหลัง
อุ้ย
เฮ้ยมียาเหลือมียาเหลือมียาเหลือ
ไหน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 
ไอ้บอมไอ้บอมไอ้บอม
นี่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 ผมโยนให้แล้วตรงพื้นนะ
อ๋อฮิวไอสัตว์
มียาอยู่มียาอยู่
เอ้า
ใช่ไหม
หยิบไปเลยหยิบไปเลยหยิบแล้วก็หยิบถังน้ำมัน
เฮ้ย วิ่ง
ถังแม่งถังน้ำมันเถอะไป
ปาพี่
Hunter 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 หลัง
ไปเถอะ
Hunter หลังหลัง ไปแล้วโอ้โหกูโลกว่าเพื่อนเลยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยได้ยินเสียงจ็อกกี้
โดนไฟคอกอยู่
อ้าวตายหา
โดนไฟคอกโดนไฟคอกด้านหลัง
ผมทีโพสผมทีโพสเออเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะหยิบจะบีบไปบอม
หมอทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ได้แล้ว
หมอท็อปหมอท็อป
นี่ไงเผานี่ไงโมท็อปโมท็อป
ผมหยิบโมโลท็อปก่อน โอเค
ถังไฟถังไฟ ใช้แล้วอุ่นขึ้นใช้แล้วอุ่นขึ้น
มามามา เอ้า ไปไหนหมดหมดแล้วเหรอถังไฟเอานี่ไง
มีสองถังสามถัง อาร์ เค โอ ไปอันแลนดี้ออตัน
โอ้ย Boomer Boomer มีฮอป Boomer เฮียอะไรมีฮอปได้ไหม
จับมัน
นี่
<laughs> นี่ไง
เรียบร้อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปาไป
อือโห
นี่ให้เลยเขาเรียกว่าอะไรชาปนกิจ
ชาปนกิจ
เออผมโดน
ญี่ปุ่นร้อนญี่ปุ่นร้อนญี่ปุ่นร้อน
ทีโพสทีโพสทีโพส
มานี่มานี่ถอยมาถอยมาถอยมา
ยิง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 
ถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาเลย อืมญี่ปุ่นร้อนไอ้เหี้ย
เร็ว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 กลับค่ายกลับค่ายกลับค่าย
ครับ
อืม
โอ้ อย่างน้อยก็ได้ทำหน้าที่สุดท้ายให้ก่อนจบ chapter
ญี่ปุ่นร้อนพี่
โตเกียวฮอต
โอเคครับ
ญี่ปุ่นร้อนเลย ใช่ไหม หมอหมออย่าหมอหมอ
เฮ้ยเฮียเลยที
หมอผมไม่ต้องการเยอะกว่านี้ผมโอเวอร์โดสแล้ว
โอเวอร์เดดูอ่ะ
อดีตเมียผม
เช้าอะหมอหมอออกไปก่อนเลยหมอแบบเซียนจัดเลยอะ
ไปไป
มาแม่งมาเลย
หมอ
ไม่เจอ
ชิบหายละ
ไอ้หมอ
โอ้ยช่วยหมอ
หมอหมอหมอมีของปลาหมอมีของปลา
นี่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 ไปบอมหูไปบอมหู
มันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
ไปบอมหูเตรียมตักตัก
หลับมันหลับมันหลับมัน
โอ้ยอย่าบัก
หลับมันหลับมัน
อีกสองรอบอีกสองรอบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หมอก็ช่วยหมอก็ช่วย หมอชกหมอชกเออ
หมอรอก่อนหมอรอก่อนเออหมอรอเลย
เออ
เออ
หมอเจ็บ
ตายแล้วเออ เรียบร้อยหมอ
กลับมาเติมกระสุนด้วยนี่
มือระเบิดช้าไปบอมตัน
มี first aid ไหมนะนั่นน่ะ
เหลือสองอัน
หมดแล้วเหรอเฮ้ยเหลืออยู่ใครจะฮิว
เอาเอาให้เอาให้มอนก็ได้ เอาให้มอนก็ได้
อะไรครับ
ขอระเบิดหน่อยมือระเบิดเมื่อกี้
ระเบิดอยู่นี่ระเบิดอยู่นี่
โอ้ยระเบิดเยอะๆเลยเนี่ยตรงเนี้ยโมโลท็อปก็มี
หมอหมอ
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่
หมอหมอผมอยู่นี่หมอ
ทำไมต้องเป็นบ่ายบอมเนี่ยวะแม่ง อ๋อคิมูจิเนาะ
อันนี้เราอยู่ในคุกอัสคาบันใช่ไหมเนี่ย
หมอหมอ
ได้
โอ้โหอาซาบันซะด้วย
คุกใน Resident Evil เจ็ด อ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสโมกกี้
อุ้ยอุ้ย Smoker เหี้ย
หมอกำลังไปหมอกำลังไปหมอช่วย
ผมผมกำลังจูบจูบจูบ Hunter อยู่จูบ Hunter อยู่
เฮ้ย
หมอจะเหยียบหัวคอมมอน
ยาก
หมอจะจัดหนักให้คอมมอน มานี่
Charger Charger ที่ไหนวะ
ผม
Charger อยู่ท่อ
โอ้โห
แฮกเกอร์
Charger
หมอโชกให้หมอโชกให้
<laughs> จบ Charger ได้เหรอวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย อุ้ยโหอุ้ยไปแล้ว
มือระเบิด
ไปแล้วมอน
เหยียบหัวเทคเหยียบหัวเทค
มอนกูทีโพสมอนกูทีโพส
มานี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
มอนกูทีโพสโล หาของปลาให้ก่อน นี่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 มีใบบอมอยู่นี่ นี่ในห้องนี้ มี Molotov อยู่นี่ด้วย
โมโลต็อกโมโลต็อกไหมผม นี้ทางนี้ทางนี้
โอ้ยายาหมอหมอหมอ
โอเค หมอขออนุญาตฮิวนะ
เออขอญาตเลย
ขออนุญาตเลย
อืมบัลเลิดใคร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แฟน
โอ้ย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 
ฮิวไหมครับคุณพี่อั๋น
คุณพี่
คุณพี่อัน
คุณพี่
คุณพี่ด้วย
เดี๋ยวไปเนี่ย
มี Hunter อีกตัวหนึ่งฝากด้วย
เอาเลยมิลลิสกี้
โอ้ยจัดมายุดมายุดมายุดเออ
อือเมลิสกีตัวไปรีบไป
มาฮิวฮิวกูน้ำแหน่
ได้เลยได้เลย
ไอสัตว์ แล้วเดินไปนู่นหมดเลย
ขอญาตเลย ขอญาตเลยขอญาตเลย
ขออนุญาตเลย หมอทีโพสละ
เฮล
หมอกูจ็อกกิ้งไอ้เหี้ย
มือระเบิด มือระเบิดโดนลุม
มาแล้ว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 
เออหมอโดน
เรียกผมว่าบอมโบเดียนนะครับ
บอมบาเดีย
<laughs>
เย้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหาของก่อนหาของให้ก่อน
โอ้ยจอ
เหยียบหัวเลยไม่มีอะไรก็เหยียบหัว
ใครยิง อุ้ยตีเต็มเต็ม
ไม่รู้กูเอะอะไรกูเรียก ว่า
Charger Charger
มาแล้วมาแล้วหนุ่มเทสดี
หลบก่อนเลย
เออเต็มเต็ม
โอ้หมอล่วงหมอล่วง
Boomer
หมอล่วงหมอล่วง
ไอ้เหี้ย Boomer Bhop ไอ้สัตว์เอ้ย
หมอล่วงหมอ หมอก้าวพลาด หมอก้าวพลาดนิดหน่อย
โอ้
บอมบอมบาเดียนทำไมบอมบาเดียนกับ Berserk มันมาอยู่ข้างกันแล้วมันปันไรกว่าเดิมวะเหี้ย
มันใส่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยหมอไม่ดูแล
หมอเจอ first aid
นี่เลยอ่ะ
เออ
ไม่ดูแล Berserk เลยอ่ะ
เฮ้ย ไป Berserk เอาไปเลย
กูกลายเป็นหูเต่าเลยสัตว์เลย
หลัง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 
ปล่อยกูเลือดโลกลายเป็นหูเต่าเลยเหี้ย
เออแล้วคุณม่อนแล้วเอ่อมือปืนคนนี้นี่ไว้ใจได้ไหม
มือปืนคนนี้เหรอประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ
โอ้ห้าสิบเลยเยอะกว่าคนเมื่อกี้อีกนะ
เหี้ยอวยสัตว์เหี้ยเอ้ยลาออกแม่ง
ใช่
<laughs> เกินไป
เฮ้ย
คนเมื่อกี้นี่ไว้ใจไม่ได้ครับต้องไว้หน้ากูด้วยนะ
<laughs>
กูเอาขวานเอาขวานแบบตัดเสื้อทิ้งเลย
อย่างนี้ โอ้โห
กรีดเสื้อทิ้งเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรโดดผ่านหน้ากูไป
มีกระสุนพิเศษอะมีกระสุนพิเศษอะ
อุ้ย Boomer
เออ
บูมเมอร์บูมเมอร์
อ้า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 
เออ
หมอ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 
ยิงมัน
หมอในนี้มียาหมอ
หมอไม่มีอะไรเลย
หมอยาอยู่นี่หมอยาอยู่ข้างใน
ใคร
อะไรหรอก
เจ๋งเลย
อืม เออหมอ
เศษเอาไหม
นี่ เหยียบหัวแม่งมาดิก็มาดิอืมมาดิ มาดิก็มาก็มา
เอากระสุนพิเศษไหม
มามามา
ขออนุญาตเลย
วางกันหน่อย
มือระเบิดมือระเบิด
ให้หมอดิ
เยี่ยม
อะไรเหรอ
สล็อตหมอไม่ใช่เหรอ
กระสุนพิเศษนะ
เออ
เอาเหรอ
ไม่วางไปแล้ว
เก็บยาดีกว่าไปเอดดีกว่า
อุ้ย grenade launcher
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ เกเรนชื่อ
เออจะให้กูใช่ไหมเนี่ย
ไม่มันเจ็บมันยิงกันเองเจ็บแน่นอน
อย่าอย่าอย่า ไม่ดีไม่ดี
เฮ้ยกระสุนไม่น่าพออ่ะหมอแบกไปหน่อยได้ปะ
โอ้โหเกินไป
เดี๋ยวยกยกโต๊ะมามาเดี๋ยวผมช่วย
เอาไว้ยิงเอาไว้ยิงเพื่อนก็ยังดี
ไม่ได้ยกกองกระสุนนะครับยกทั้งโต๊ะเลย
วีดเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยมือเดี๋ยวมือระเบิดค่ายค่าย
อยู่ไหนอะ
อยู่ซ้ายมือ
อ่าเร็วเกินอันนี้เร็วเกินละ เอ้ยอ่ะได้ปะเออได้อยู่
ครับ
อุ้ยอย่าลืม
อ้าว
<laughs> มึงลงไปทำไม
ผมปาไฟไปแล้วทำไมมันยังมีระเบิดไฟติดติดที่มือวะ
หลังมา
นู่นนู่นหลังมาหลังมาหลังมา
ผมปิดให้อยู่ผมปิดให้อยู่
อือ
ผมปาไฟไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปดูข้างหน้าให้
มันฮอน
โอ้ย
หมอหมอถอยหน่อยหมอ
หมอโดนเหยียบหัวพยายามโดนเหยียบหัว
กูขึ้นมาก่อนดีไหมกลัวไปเหี้ย
หมอช่วยเต็มที่
เฮ้ย มันเห็นอะไรเล็ดลอด จ็อกกี้มา โอ้ยจะจะ
เอ้ย
อืมชิบหาย
หมอ
ฮันเตอร์ข้างๆกูเปล่าโอ้ยเชี่ย
นู่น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  ต้องการยาเหรอครับ
คือตอนนี้ผม berserk คือเคลียร์หลังอย่างเดียวเลยครับ
<laughs>
เฮ้ย ไปแล้วใครอยู่ก็อยู่
หมอ คือหมอผมปาระเบิดไฟไปแล้วแล้วมันมีระเบิดไฟอยู่ที่มือได้ไงเอาหายไปเลย
เจ๋งเลยฮะ ผมทีโฟเทคตอนนี้
วิ่งจ็อกกี้อยู่ <laughs>
ทางไหนวะ
ข้างบนข้างบน
หาของไงมองหาของ
ของให้หาของให้หมอด้วยหาของให้นัก คนปลาด้วย
หมอ
เดี๋ยวต้องหากระสุนให้มือปืนอีก นี่ไง
นู่นจ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้
มา ขอแล้วกัน
ก็ต้องให้คนทีโพสแทงนะเพราะว่าถ้าคนมีอาวุธแทงแล้วโดนจับนี่ทำอะไรไม่ได้นะ ช่วยด้วย
เฮ้ยหมอหมอยาหมอยาอยู่ไหน
ได้เลยได้เลย
อือ
มีระเบิดไหมมือระเบิดต้องการระเบิด
ได้ยินเสียงพ่อหนุ่มใช้ลิ้นโอ้
อือลงลิฟต์
<laughs>
อู้
เออ
ว้ายแก๊งบีฮอปมาแก๊งบีฮอปมา
อุ้ยอุ้ย โอ้ยอ่า
อื้อไปยังไงล่ะของแท้
เดี๋ยวโน่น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 
อุ้ยอุ้ย
เออผมกดคลิกซ้ายค้างแล้วอ่ะ
อ้าอย่ามาใกล้กู อย่ามาใกล้กู
ผมกดชนไม่ได้อะผมกดคลิกซ้ายค้างแล้วผมทำไงดีวะ
อ่าเรียบร้อยกดกดกดปลาไว้แล้ว
เฮ้ยเฮลกดมาแล้ว
ช่วย
แม่งเลยเอ้ย
อีโพสระเบิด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 หมุนระเบิดหมุน
บอมบาเดียนกูโดนบอมบาเดียนกูโดน ไอ้เมื่อกี้ยังขำเลย
เอ้ยบนระทอ
บอมบาเดียนโต
ว้า ยชิบหายแล้ว
ระเบิดระเบิดแม่งหมุน
กูหาบอมบาเดียนอยู่เมื่อกี้
โมโลทอฟคือหมุนติ้ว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 เลย เหี้ยอะไรวะ
กูสงสารบอมบาเดียนมาเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยผมกดคลิกซ้ายค้างไว้แล้วแล้วผมสับไม่ได้
วิทย์อีกแล้วเหรอ
ระเบิดไฟระเบิดไฟหมุนหมุนกุลุยกุลุย
อุ้ยเชี่ยวิทย์
ผมเป็นลูกข่าย มาบอมบ์เดียนถือ
หมอห้าวหมอห้าว นี่ดินี่ดินี่ดิ อ่า บอมบาเดียนบอมบาเดียนผมโดน
แทงแทง
บอมบ์เดียกูถือเมลีแล้วแหละแม่งไม่มีของ
หายาให้ก่อน ให้โบมบาเดียนก่อน
เฮ้ยเจอ safe room safe room safe room
ข้างล่างเหรอ
แล้ว
เย้
safe house แล้ว
เอ้ยปลอดภัยแล้วเย้
safe house แล้วกลับมาเลยกลับมาเลยกลับมาเลย อุ้ยเชี่ยกูหยิบของผิด
ปิดค่าย
เย้
เอ้ยหมดบริการเลยกู
Berserk คิวเยอะกว่า ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้เลย
เฮ้ยดูดิอิมเปอเตอร์สอง
Berserk มันไอ้นี่ไงระยะประชิดไงมันกวาด
นี่ โชว์ไงไปกับโชว์
ไอ้มันกูอะเวลากูยิงแต่ละทีกูต้องดูด้วยแม่งโดนหัวเพื่อนหรือเปล่า
หมอแล้วหมอ
เต็มเต็มเลย
แต่เวลากู Berserk ละรอบนี้แหละกูได้แสดงศักยภาพของแท้ ให้กูนำหน้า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 
อันนี้หมออันนี้อันนี้ อันนี้หมอกวนตีน
หาย
เอาสโคปอยู่อยู่หลอดเลือดหลอดฮิวไปจากไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวผิดนี่นี่นี่โมโลทอฟอยู่นี่
โซยโบโซยโบมาไอ้เหี้ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ว่ะ Berserk นำเลยว่ะ
คุณกรณ์ต้องปาไปบอมโชว์นะไปบอมใส่แทงโชว์นะหกวิ
ตึง
ขึ้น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 
อ่ะไปบอมหกวิอ่ะ
นี่ทางนี้ เอ้าไอสัตว์ฮะมันอืมอืมอืม
เอาดีล่ะคิดว่าทันเปล่า
อืม
หืม คิดว่าทัน เกนเดียนคนนี้หรือเปล่าฮะ
ๆโคตรโหด
เคเดเดียนก็มา
อะไรนะแคนเดียนเหรอ นี่โมโลทอฟสี่อันเลยเนี่ยโอ้อย่างเยอะเลยมือมือระเบิด
เอ้า
กดเรียกกันนะไอ้เหี้ย
ไป ไปบอมสี่อัน
ยังคุยกันไม่เสร็จเลย
กูอยู่นู่นแล้ว
มือระเบิดมามาอยู่นี่แล้วมือระเบิดคือบูตตัวเมื่อกี้อย่างไกลเลย
เออ
อันนึงกำลังไป
ตรงนี้มีระเบิดไฟกับระเบิด
เอ้ยมาอืมมาดิมาดิ
นี่ระเบิดกูไปนู่นได้ไงก็ไม่รู้
อืม
คุณปอนนู่นน่ะ
อืมชิบหาย
คุณนนท์
เอ้ย
เปิดบานเลย ติดเลยตรงนี้
เดี๋ยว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 เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
มาดิสัตว์
หลัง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 เข้าหลังเข้าหลังเข้า
ยิงเพื่อนยิงเพื่อนยิงเพื่อนเสร็จ
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
โอ้ยโดนแต่กระสุนอิมเพลเตอร์
เอ้ยมือปืนโดนมือปืนโดน
หมอหมอมาแล้วหมอมาแล้ว
เออ
โอ้ยดึงดึงดึงโอ้โห
อย่าทำลายมือปืนนะเว้ย
เฮ้ยจักกี้จักกี้มาจักกี้มา
เอ้ยเออเอาดิดิอู้อู้ศอก
มาอีสัตว์
ศอกนาราย
ยังไง
ที่อยู่
อู้
หมอมาช่วยแล้ว
มีคนโดนลากมีคนโดนลาก
เออ
เฮ้ย
เอาหมอกูเล่นมินิกันจะได้ไอ้เหี้ย
หมอหมอออกหน่อยหมอ
หมอกู หมอกูนอกโลไปแล้ว
หมอ
เฮ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
นู่นนู่นข้างบนนู่นบนนู่น
หมอมาหมอมาแล้วโฉบ
โอ้โหหมอกูเดินก็ไปโชว์
เฮ้ยหลบนี่เหี้ย
มา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
今でも青が澄んでいる。
โอ้โหลอย
เอาเลยอะ
หมอ
หมอกูจะตุย
ไอ้เหี้ยหมอหมอกูคิดแค่
หมอกูจะตุย
เอาไอ้หมอตายเลยพี่
อะตุ้ยแล้วหมอตาย ชิบหายแล้ว
เย้ กูอยากเห็น พี โอ วี หมอมากเลยเมื่อกี้เนี่ย
อืมตายหาย
จะออกไปแต่ท้องฟ้า
เออนึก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 
อืม มีดีฟิปปะวะ
กูหยิบยาหมอก่อน
มีดีฟิปปะวะ
หยิบยาไม่มี
คิวมือปืนหน่อยครับ
ชิบหายแล้วหมอกู
แล้วมือปืนมือปืนมานี่ รับหน้าที่หมอก่อน
เออ
เฮ้ย
แปลกๆเลยอย่างนี้แปลก
ฆ่ามันฆ่ามันวิ่งโอ้
ระเบิดไฟอยู่ไหน ระเบิดไฟอยู่ ระเบิด
ๆไปเดินเลย
ระเบิดไฟอยู่ระเบิดไฟอยู่ห้องสองวะ
หมอเป็นกำลังใจให้หมอเป็นกำลังใจให้อยู่
หมอแม่งดูอยู่บนฟ้าเลย หมอแม่งกลายเป็นบนฟ้าเลย
คือชุดแทงไอ้มามันเหมือนของผมเลยนี่หว่ามันคล้ายโหมดไอ้เหี้ย แทง
ต่อยตัวเด้ง
วาย Boomer Boomer โอเคได้อยู่
ปล่อยกระเด็นไอ้เหี้ยกระเด็นก็
กระเด็นขึ้นฟ้าเลย
แม่งเอ้ยโดนต่อยแล้วแบบบูทเลยอะต่อยโดนบันไดด้วยไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
今でも青が澄んでいる。
แปลว่าแทงเซิร์ฟไอ้มาร์กนี่ฉลาดนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยหมอหมอ
เฮ้ย
ซ้ายซ้ายซ้าย
เอ้ย สะกีดตูดไปเลย
ปิดตูเทค
อ๋อ อ๋อ อ๋อเหี้ยเอ้ย
Hunter ต้องใช้เทคนิคช่วยแล้วตอนนี้
ชุบหมอด้วยชุบหมอด้วย
โอ้ย
หลังหลังหลัง
อยู่ตรงนี้เอง
โอ้ยสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
อุ้ยเชี่ยเฮ้ย
อ๋อคนที่สอง
จ็อกกี้มาจ็อกกี้มา
ไปมันตายยาก
อือฟัน
เอ้ย
เต็ม เอาไปสอง damage
อันเตอร์อันเตอร์
ไหนว่าระเบิดไฟอยู่ไหนวะ
มาแล้ว hunter มาแล้ว
ตีขึ้นมาชิว
ไหนระเบิดไฟ
ข้างในเต็มเลยทั้งระเบิดไฟทั้งไปบอล
อันนี้เหรอ เฮ้ยมานี่มานี่ เดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหนวะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปที่เดิมเลย
ๆหนุ่มเทสตี้มา แล้ว
Boomer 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 ขวา Boomer ขวา
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งเดี๋ยววะ
อุ้ย
อู้
ปาไฟ
เจ็บเจ็บ
ปาหินไปคนละเป้า
ตามมัน
บอมบาเดียนเอ้ยบอมบาเดียนเอาวะ
ยืนแข็งโอ้ยเชี่ย
โอ้ยบอมบาเดียนกูโดน
ไปแล้ว กูจะชุบยังไงวะน่ะ
ตกต่ำด้วยไอ้เหี้ย
คาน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 
ตามไม่ได้ไม่มี
อ่านไม่ได้
ชิปหาชุบไม่ได้ด้วย
นั่นดิจะช่วยยังไง
โมโลทอฟก็ปาใส่เลยปาใส่
ต้องรีบไปตึกนู้นอะ
เออไป
ไอ้มาร์กอยู่ไหนวะ
ไป
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มาร์กลงมาตรงนี้
ทิ้งไปเลยทิ้งระเบิดกับ
ไป
ระเบิดกับหมอไปเลยไม่มีประโยชน์แล้ว
ทางนี้ทางนี้
หนุ่มเทสตี้มาแล้ว
ไอ้ป้าน
โหย
เดี๋ยวนี้มันจอดรับแล้ว
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
มามามาเอ้ยทำไมกูติดวะ เอ้ยทำไมกูติดเอ้ยกูโดนสมองกันนะ
ด้วยด้วย
อ้า อ้า
ไม่รอดแล้ว
อ้าอ้า
ไอ้เหี้ย
ไม่โคตรคุณหอมโคตรวุ่นวาย
ไอ้เหี้ยกดหน้าตัวเลย
ขวากูเมียข้าด้วยเออ
เรียบร้อย
อินเมมโมรี่
เหี้ย
<laughs>
กูนี่ยืนขึ้นเลย
ยืนขึ้นเลยเนี่ย
พวกเราจะจดจำนายตลอดไป พี เค บอลมาชิโร่
นี่นี่อะไรไม่รู้อะ แคปเตอร์นี้นี่แบบอะไรไม่รู้อะ
อ่าแล้วครับก็เป็นไงบ้างกับความฮาความกาวความป่วงของผมกันเพื่อนถ้าชอบรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Fubukimaru แล้วก็ช่องเราไมคอมเมนต์ของผมด้วยนะครับผมจะแปะไว้ที่ช่วงท้ายของวิดีโอแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาร่วมเล่นเกมหรือว่ามา collab กับพวกเราสามารถเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ Discord Funny Fat Cat ได้นะครับผมผมจะแปะไว้ที่ description นะ โอเคไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า Adios ครับผม See ya.